ค่ะวันนี้นะคะมีสกุชชี่แท้ล็อตใหม่มาอีกแล้วค่ะ เย้ อุ้ย ก็ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง ID Line นะคะไว้ที่ชื่อคลิปนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่ามันคืออะไรค่ะ มันก็คือนี่เลยค่ะ เป็น ครีมพัฟของ Lucio นะคะ เป็นของ Lucio ล็อตแรกเลยนะคะ ที่เราได้รับมานะคะ ราคาชิ้นละ 200 บาทนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทิ้ง ID Line ไว้ที่ชื่อคลิปนะคะ มีหลายแบบเลยนี่เลย มีทั้งหมด 4 ลายด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปดูทีละ มีทั้งหมด 5 ลายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทีละลายกันเลยนะคะ ลายแรกก็จะมีเป็นแบบรสธรรมดานะคะ จะมีเป็น ไส้นะคะ เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ เป็นแท็กค่ะ แท็กของ Lucio นะคะ เป็นของแท้เนาะ นี่นะคะ slow นิดๆด้วยนะ นุ่มๆนะคะ แล้วก็แบบเนื้อแน่นๆฟินมากๆเลยนะคะ น่ารักอะ ราคาชิ้นละ 200 บาทนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมีเป็นรสช็อกโกแลตค่ะ นี่เลย มีเป็นช็อกโกแลตแล้วก็ครีมก็เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีเป็นราดซอสด้วยนะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เป็นราดซอสช็อกโกแลตด้วยนะคะ แท็กนะ ball chain เป็นสีชมพูนะคะ น่ารักมาก แล้วก็จะมีเป็น รส ธรรมดาค่ะ ก็มีเป็นราดซอสช็อกโกแลต แล้วก็ข้างในเป็นรสวานิลานะคะ นุ่ม slow มากๆเลยนะคะ แท็กนะ ชิ้นละ 200 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็เป็นราดซอสช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีเป็นครีมข้างในเป็นรสวานิลานะคะ slow นิดๆด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแท็กค่ะ ก็จะมีเป็น อันนี้ มีเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็ราด powder นะคะ เป็นเหมือนน้ำตาลนะคะ ด้านบนแล้วก็เป็นไส้วานิลาค่ะ แท็กนะคะ ก็ราคาชิ้นละ 200 บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็ทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง ID ไลน์ที่ชื่อคลิปนะคะ เป็นของแถมด้วย คืออันนี้เราแนะนำเลยนะ มันน่ารักมากอะคือแบบ ดูดิ ถ้าแบบซื้อครบ4ลายเอาไปสะสมก็ได้เลยนะคะ เป็นของ Lucio ด้วยนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่ามัน rare หรือยังนะคะ แต่ว่าก็เห็นร้านขายน้อยนะคะ น้อยนะ ไม่แน่ใจว่า rare หรือยังนะคะ ก็ อย่าลืมรีบซื้อไปสะสมกันนะคะ เป็นสกุชชี่แท้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย